คุณพระอั้มพัชราภาวัดเอวโชว์เผยตัวเลขสัดส่วน เล็กจนน่าตะลึง ถือเป็นอีกหนึ่งตัวแม่ของวงการบันเทิงที่ดูแลตัวเองดีมากๆค่ะ ชนิดที่ว่าเวลาผ่านไปอีกกี่ปี แต่ความสวยความเฟิร์มของสาวอั้มก็ไม่ลดน้อยถอยลงตามกาลเวลา มีแต่จะเลิศจะปังขึ้นทุกวัน ล่าสุด 8 เมษายน เจ้าตัวได้อัปเดตหุ่นสุดเฟิร์มผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ที่ทำเอาใครหลายคนเห็นแล้ว อิจฉาตาร้อนและแห่กดไลค์กันไม่หวาดไม่ไหว โดยในโพสต์ดังกล่าวอั้มได้ระบุ เป้าหมายใกล้ถึงแล้ว หลังจากช่วงโควิดกินเยอะไปหน่อย ตอนนี้คือช่วงชดใช้กรรม ซึ่งบอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าจากคลิปวิดีโอดังกล่าวที่สาวอั้มได้ลง เผยให้เห็นสัดส่วนช่วง LS ที่คอดกิ่วและเฟิร์มแบบชัดเจน โดยรอบเอวของสาวอั้มจากการวัดนั้นอยู่ที่ 23 นิ้วด้วยกัน ถือเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจดีๆ ให้แฟนๆ ได้หันกลับมาดูแลสุขภาพ เพื่อที่จะได้มีหุ่นเป๊ะปังแบบแม่อั้มนั่นเองล่ะค่ะ